โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ ไปสู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยวระหว่างเดินทางแม่บ้านขอนั่งรถยนต์นะแม่บ้านบอกแม่บ้านหนาว เพราะว่าตอนนี้อากาศ 24 องศานะฮะ เย็นมากเลย จากบ้านนะครับ 130 โลพอดีเลย น่าจะไปถึงประมาณ 7 โมงนิดๆเลยแหละ เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องกันนะครับ เส้นทางน่าจะวิ่งเส้นอุดรนครพนมนะครับ แล้วไปออกตรงอำเภอสว่าง ตอนนี้เราอยู่สว่างแดนดินนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวฉีกขวาข้างหน้านะครับอีก 1.8 โล เขาให้เลี้ยวไปทางเจริญศิลป์นะครับ ออกมาจากสว่าง 2 กิโล เฮ้ยหนาว 23 องศา เดี๋ยวเราเหลือระยะทางอยู่ประมาณ 107 โลนะครับ คิดว่าน่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ เพราะว่าทางเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนหมายเลข 2280 นะครับ สว่าง แล้วก็น่าจะไปเจริญศิลป์แล้วข้างหน้าก็ให้พี่นำนะฮะ ผู้ชินเส้นทาง <laughs> ว้าว ฟ้าสางแล้วนะครับ ตอนนี้ 22 องศา ยังหนาวอ่ะบอกเลย อีสานหนาวแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าเขตบึงกาฬยังนะ เย็นมากอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้ขี่อย่างเดียว โอ้ยเย็นอ่ะหนาว เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตท.อ๋อ พรเจริญที่นี่อำเภอพรเจริญนะครับน่าจะบึงกาฬมั้งตรงนี้ ใช่ปะ ใช่ใช่ตรงนี้บึงกาฬแล้วครับ E20 เต็มถังครับ โอ้วิวตอนเช้านี่แบบ สวยมากอะ แดดอ่อนๆ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาอยู่อำเภอศรีวิไลนะครับจังหวัดบึงกาฬ ถนนสุดยอด เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับเพื่อไป ขึ้นหินสามวาฬนะฮะใกล้ถึงแล้ว ดูเลยครับทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าใช่ทางนี้หรือเปล่า นี่ไงทางขึ้น ใช่ปะ นี่แหละตรงนี้แหละ แล้วเขาไปไหนกันนะ
เข้าไปจุดคัดกรองก่อนวัดอุณหภูมิก่อน เสร็จแล้วก็มาลงทะเบียน ก็จะมีตั๋วให้ มันกี่กิโลนะ2 กิโลใช่ไหม เดินทางขึ้นไปก็จะเป็น2 กิโล แล้วก็นี่ ก็จะได้ตั๋วอันนี้มา ก็เหมาลำเลย500แต่ปกติคือไปได้หลายคนเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียเวลาไม่อยากรอใคร เหมาไปเองเลย500ไปกลับ
ตรงนี้เรียกว่าหลวงพ่อพระสิงห์นะครับก็คือเป็นหน้าผาหินแล้วก็จะมีองค์พระสามารถไปกราบไหว้ได้ที่แนะนำนะครับในการขึ้นมาที่นี่นะครับเหมาเป็นแบบเป็นกลุ่มของเราเองดีกว่าเพราะว่าคือถ้าเรามาจอยคนอื่นเนี่ยมันจะคือถ้าเขาไปไหนเราก็ต้องไปด้วยจะลงก็ต้องลงพร้อมกันอะไรเงี้ยมันจะลำบากนิดนึงส่วนของเราอะเราอยากบอกคนขับว่าไปที่ไหนก็ได้เพราะว่าข้างบนนะครับขึ้นมามันก็จะมีหลายจุดนะครับที่เขาพาจอดแวะอย่างตรงนี้ครับเป็นจุดแรกคือเป็นหลวงพ่อพระสิงห์นะครับก็มากราบไหว้ได้นะบริจาคอะไรพวกนี้ได้เลยมีการโอนด้วยนะสวยครับเป็นหน้าผาหินนะตรงนี้ หินสามวาฬ อันนี้วานซ้ายสุดมั้งนี่
คิดว่านะ นู่นวานเล็กวานลูกเล็กๆอ๋อตรงนี้เราสาว ที่เขาถ่าย
โอ้ตรงนี้ก็คือยอดปลายของวานพ่อนะฮะฝั่งนู้นวานแม่นะฮะอันนี้วานพ่อสวยนะถ้ามีหมอกนี่แบบจะโอเคมากเลยนะแต่เสียดายไม่มีหมอก ก็อยากให้มาด้วยตัวเองนะครับคือค่าใช้จ่ายมันไม่ได้แพงเลยนะมันมีแค่ค่ารถเท่านั้นเองนะครับที่เราขึ้นมาตรงนี้นะครับของชาวบ้านอันนู้นเป็นแม่น้ำโขงนู่นฝั่งนู้น ไม่รู้เห็นป่ะนู่นแม่น้ำโขง นี่เดี๋ยวเราขึ้นวานแม่กันนะครับวานแม่ก็คือวานที่อยู่ตรงกลางนะแต่วานตัวลูกขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีทางขึ้นเป็นอุโมงค์ไผ่เลยนะเนี่ย
สบาย
มุมนี้สวยดีว่ะ มุมนี้สวย มุมนี้สวย คือแนะนำให้มา ให้ตากล้องมาอยู่หินแม่ แล้วก็คนถ่ายไปอยู่หินพ่อนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งของหินสามวาฬนะครับ เป็นคล้ายๆหน้าผานะ เป็นหินเหมือนกันนะ แต่ว่าฝั่งนู้นจะไปยื่นเป็นหินสามวาฬ นู่นเป็นวิวแม่น้ำโขง ฝั่งประเทศลาวนะ ฝั่งนู้น อันนี้เขาเรียกว่าประตูภูสิงห์ หรือว่าภูสวรรค์ หรือว่าอะไรนะ ประตูสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็มีแค่ตรงนี้ครับ ก็สวยดีนะ นี่นะครับ มันก็จะเป็นหินแบบอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบ คล้ายๆงูหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าพญานาคอะไรเงี้ย ตามความเชื่อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดมาได้ไง ซึ่งที่นี่นะครับ แบบเป็นหินอย่างนี้หมดเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างแบบสวยนะ สวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ ไปที่สะพานหินน้ำตกชะแน ช่วงอากาศเย็นอยู่นะเนี่ย อากาศเย็นอยู่ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่านะครับ ไปดูสะพานหินกัน ไม่รู้ทางดีหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยมา แต่ผมเคยเห็นมีคนรีวิวนะครับ ไปดูกัน เย้ มันไม่ใช่อะสิริ เดี๋ยวนะ คือเส้นนี้ยังไง เฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน กลับก่อน กลับก่อน ไม่ใช่แหละ มันต้องออกซ้าย ต้องเลี้ยวซ้าย มันตรงไปได้ มันให้เลี้ยวมาทำไมทางนี้วะ ไอ้บ้าเอ้ย มั่วจริงๆแต่ละทางที่มันพามานี่คือแบบเริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ย สงสารคนตามอ่ะ เฮ้ยใช่เหรอวะ ถามพี่ก่อนเดี๋ยวนะครับ มันไปสะพานหินได้ไหมครับตรงนี้ เอาละทางนี้นะโอเคครับเมื่อกี้หลงไปทางนู้น <laughs> ขอบคุณมากครับพอไปได้โอเคนี่แหละอันนี้แหละเชื่อได้ของจริง ไม่มีใครเข้ามาเลยเส้นนี้ <laughs> หรือคนไม่รู้กันวะไม่คนไม่รู้จักด้วยแหละผมว่า มันเหมือนเป็นทางเข้าไร่ของชาวบ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วอะ <laughs> งั้นบอกให้เจ๊เขารอนี่ดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลย เละตุ้มเป๊ะบอกได้คำเดียวกันเละ
ดูทางสิครับดูทาง อันนี้เป็นรั้วไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย เนี่ยขวามือนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว คิดถึงอีแดงเลย <laughs> ตอนนี้อีแดงผ่าเครื่องเรียบร้อยนะฮะ <laughs> กลับมาจากภูเก็ตโอ้โหเจออีกแล้ว เจออีกแล้วครับ อะไรนะหาลายดีๆก่อน ได้นี่ได้นี่มีรอยล้ออยู่ แบบ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห โอ้โหคุ้มค่ากับการเข้ามาเหมือนกันเนี่ยดูดิเป็นสะพานน้ำเลยอ่ะเอ้ยสวยสวยสวยอ้วนลงก่อนดิ เดี๋ยวไปจอดถ่าย มันเป็นเหมือนหลุมหินอุกกาบาตเลย เจ๋งเจ๋งโอ้ย โอ้โห นี่จอดตรงนี้ถ่ายก่อน <laughs> แต่ละคนดูดิ โอ้โหสวยว่ะ มันเป็นร่องน้ำเลยเนี่ยอ้วนดูดิ เนี่ย โหคือมันเป็นร่องน้ำแล้วก็ข้างใต้หินมันก็ไหลไปหาไปทางนู้นอ่ะ เป็นไงสวยไหม
สวย สวยสวย
มันแปลกตาดีเนาะ เหมือนมันเป็นชั้นหินอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วชั้นล่างอ่ะมันก็เป็นเหมือนเป็นถ้ำน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ คือเจ๋งดีอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นมาดูตรงนี้ให้เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำตก หุยน้ำเย็นด้วยอ้วน ดูดิข้างบนมันเป็นหินรูๆเนี่ยข้างในเนี่ย เนี่ยมันเป็นหินแบบหินแปลกๆเลยอ่ะ เหมือนหินบนดวงจันทร์อ่ะเป็นรูๆอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิ
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานหินน้ำตกชะแนอยู่กลางป่าแล้วก็ทางแบบค่อนข้างที่จะมายากน่าจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ นี่ไงมันไหลข้างล่างนี้เลย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยค่ะ แหมเลียด้วยขอมือหน่อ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 ย ทางนู้นด้วยทางนู้นด้วยทางนี้ด้วย แหมฮะ จับได้จับใหญ่
เขาบอกว่าน้ำตรงนี้ถือว่าน้อยแล้วนะเริ่มหมดละเริ่มแห้งแล้วเยอะจริงๆอ่ะสะพานหินจะไม่สามารถข้ามได้นะบอกก่อน น้ำท่วมครับตรงนี้ท่วมหมดเลยคือข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นถ้ำนะใต้หินเนี่ยมันจะเป็นถ้ำแล้วก็ไปไหลลงเขื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆเนี้ยคือถ้าน้ำเต็มคือมันจะไหลเป็นหน้าผาเลยนะอันนี้ก็ถือว่าน้อยแล้วเสียดายมาผิดช่วงนะแต่ว่าก็ยังดีที่ยังเห็นน้ำนะครับ สวยเลยสวยสวยสวย ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปที่ไหนต่ออันนี้ยังไม่รู้นะ อันนี้น้ำตก ตาดนกเคียนนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูมันมี3ชั้นเขาบอกนะเจ้าที่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราลงไปดูแค่ชั้นหนึ่งพอนะฮะ รู้สึกได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ นี่ไงน้ำ ไปดูตรงน้ำตกกัน อุ้ยน้ำใสอ่ะ อุ้ย ดูสะพาน โห สวยมากอ่ะ ดูดิ เป็นน้ำตกที่อยู่ในป่าเลยนะไม่มีใครรู้จักเลยผมก็เพิ่งได้ยินชื่อเพราะว่าผ่านมาเนี่ยก็เลยแวะเข้ามาดู แต่มันสวยจริงๆนะมันเป็นแบบเป็นชั้นเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด ทำอะไรแม่บ้าน แม่บ้านเดี๋ยวตกน้ำอีกนะ รอบหน้าก็ตกคันนาไปละ ตรงนี้น้ำลึกนะเว้ยอ้วนอย่าทำตกนะ น้ำลึกมากน้ำลึกมาก ตอนนี้สิริก็ยังคงให้อยู่ในป่านะฮะ จริงๆมันคือทางออกกันแหละแต่ว่าเมื่อกี้มันมีน้ำตกขั้นตรงนี้พอดี ก็เลยเข้าไปดูสวยจริง คือแบบไม่คิดว่าจะมีน้ำตกอะไรอย่างนี้อยู่ในป่าทั้งที่แบบมันเป็นป่ามันจะมีน้ำมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้ติดภูเขาเลยเนี่ย ไปนู่นเลย เตี้ยเตี้ยลงกัน <laughs> เตี้ยแต่ทางเลย เอ๊ะอันนี้ก็ได้ได้อยู่ ติดเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยพาตัวเองมาเชือดอีก <laughs> โอ้โหฉันมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ใครจะคิดว่าตรงนี้มันมีที่เที่ยววะเนี่ย <laughs> ดูดิ เดี๋ยวตอนนี้ครับผมจะเดินทางไปที่บึงโขงหลงนะฮะไปทานข้าวที่หาด คำสมบูรณ์นะคิดชื่อหาดตั้งนาน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงจะครึ่งแล้ว ทางลงหาดเลี้ยวขวาน่าจะขวานี่แหละ อ๋อมันลงได้หลายที่เนี่ยมันนี้ก็ลงหาดได้เหมือนตั้งเป็นชื่อร้านของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อเลือกร้านได้เลย อ๋อเก็ตละเนี่ยทะเลเผา มันเป็นอ่างเก็บน้ำจืดค่ะ อันนี้ร้านฟองเบียร์นะครับไม่รู้พี่เขาเลือกตอนนี้ร้านไหนไม่ทั้งหมดหิวค่ะ <laughs> หิวค่ะ โอ้เธอที่จอดรถเยอะนะแสดงว่าถ้าแบบเทศกาลจริงๆคนน่าจะเยอะมากเลยเนี่ย
ตอนนี้เราก็ มาอยู่กันที่อะไรนะ หาดคำสมบูรณ์ มันไม่ใช่เป็นทะเลนะ แต่เขาเรียกว่าหาด เป็นเพราะมัน มีลักษณะคล้ายๆทะเลมั้ง เป็นบึงกว้างๆ แล้วก็น้ำก็จะมีคลื่นตามลมนิดนึง มีเจ็ตสกี ใช่ มีกิจกรรมในน้ำ นี่มีเจ็ตสกีจ้า อุ้ยอยากนั่งอ่ะ อารมณ์แบบคล้ายๆแบบ ริมทะเล ชลบุรีบางแสนอะไรอย่างเงี้ย ได้หมด ได้ มันก็จะมีคลื่นหน่อยๆ แล้วมันก็จะมีแบบน่ะเจ็ตสกี แล้วก็มีอะไรนะเรือ กระโดดไหม กระโดดไหม ไม่กระโดดด้วย อยากเล่นนะแต่ไม่อยากเปียก
มาแล้วอาหาร อะไรบ้างนะ ข้าวผัดทะเล นี่แหละเขาก็จับจากตรงนี้แหละ <laughs> แล้วก็กุ้งแม่น้ำโขงหลง เดี๋ยวจากนี้ผมจะเข้าที่พักกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพักผ่อนและพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าเราจะไปไหนต่อนะครับแต่ก็ยังอยู่ในบึงกาฬนะฮะ ถึงละดาทชาลอฟวิว อ่ะลงก่อน
ตอนนี้ เราก็อยู่ที่พัก <laughs> ชื่อดาทชาลอฟวิวนะคะนี่ คืนนี้เราจะมานอนที่นี่ ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
ประเทศลาว
ประเทศลาวไม่ใช่และอยู่ไทยอยู่เลยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันห้องพักที่เราจองมา ห้องตกคืนละ600นี่ก็จะมีน้ำ มีรหัส Wi-Fi ใช้ฟรี มีกาต้มน้ำร้อนมีทีวี แล้วก็มีแอร์ นี่นะจ๊ะห้องน้ำ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะไปไหนกันบ้างเป็นที่ไหนส่วนไหนของประเทศไทยแต่ที่แน่นอนคือจังหวัดบึงกาฬ บายเจอกัน